ใช่ใช่ ประกาศรางวัล ให้
ออกงานคู่ในรอบกี่ปีอะไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณเกือบเกือบปีค่ะ
เกือบปีครับเกือบปีก็นานนานมากๆแล้วครับเกือบปีอยู่
หรือว่ามันจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าว่าเราจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
จริงๆอ่ะเราสองคนมีโปรเจกต์ที่หลายหลายหลายคนเสนอมาให้ ก่อนหน้านี้ค่ะ มีการคุยว่ามีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันอะไรก็ตามอะค่ะ แต่ด้วยเวลามันยังไม่ตรงกันต่างๆ ก่อนหน้านี้ก็เลยเราอาจจะยังไม่ได้เล่นคู่กัน แต่ว่าก็มีคุยๆอยู่บ้างค่ะ
เสนอมาเยอะไหมครับ
ก็ติดต่อเข้ามา หลายๆหลายๆที่แหละครับก็พยายามดูที่มันเหมาะสมกับกับตัวเองและสิ่งที่ตัวเองอยากอยากเล่นมากจริงๆก็ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
อืมพอวันนี้มาเป็นนักแสดงอิสระด้วยกันทั้งคู่มันเริ่มปรับตัวได้แล้วหรือยัง
คือส่วนตัวมุกมุกว่าค่อยๆ ปรับตัวได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ มากขึ้น อย่างเช่นงานภาพยนตร์หรือว่าเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ที่ที่เล่นกับข้างนอกแทนโปรเจกต์กับ คนอื่นๆอะไรอย่างงี้ก็ก็เริ่มชินแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ช่องเราก็มีโอกาสได้แบบได้ชิมลางเล่นภาพยนตร์อะไรแบบนี้เหมือนกันก็เลยคิดว่าความแตกต่างก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ก็มีความน่ากลัวเพราะว่าเราอิสระแค่นั้น
พี่เข้มมาปรับตัวได้ยัง
ก็ปกติเลยครับปกติแล้วไม่ค่อยได้ก็รอแค่วันที่เราจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆแหละครับในการปรับตัวก็คงไม่ได้มีอะไรที่ที่ต้องปรับมากมายนะ
อย่างงานมันเข้ามาให้เลือกหลากหลายเยอะขึ้นไหมอ่ะ
จริงๆก็ก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ มีบทบาทใหม่ๆที่แบบได้ได้ลองอ่านก็ก็ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยด้วยความที่บางบางทีมันเวลามันชนอะไรมันชนมันก็อาจจะยังยังไม่ใช่โอกาสที่เราจะได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังของมุกดามีผลงานที่เป็นชิ้นแล้วหลังจากเป็นนักแสดงอิสระเราคิดว่ามัน success
คืออันเนี้ยมุกมุกก็ไม่รู้นะคะพูดจริงๆแต่ว่ามุกก็อยากให้ทุกๆผลงานที่ที่มุกได้เล่นหรือเข้มได้เล่นมุกก็แบบอยากให้ทุกๆผลงานมันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจมากกว่าอยากให้ให้ให้มันให้มันดีที่สุด แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าอุ้ยมันมันจะต้องดีอะไรขนาดนั้นแต่แค่แบบอยากให้ทุกทุกคนชอบ
ตอนตอนนี้มีบทที่ถูกใจหรือยังครับทั้งคู่
ก็
ดูไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าทุกทุกอย่างที่ติดต่อเข้ามาทุกคนก็มีความตั้งใจในในในสิ่งที่อยากจะให้ได้เราไปร่วมร่วมทำแต่พอจริงๆเราก็ต้องดูแหละครับว่า อยากทำอะไรมากที่สุดอยากอยากจะพาตัวเองไปในเวไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเห็นตัวเองในในรูปแบบแบบไหนที่เป็น character ที่เรายังไม่เคยได้เจอยังไม่เคยได้ ยังได้ยังไม่เคยได้สัมผัสมัน ถ้าเกิดว่าเจอก็คงได้ได้ร่วมรับเล่น
เรารู้สึกไงว่าเหมือนแฟนคลับก็ยังอยากเห็นเรากลับมาคู่กัน
คู่กัน
ที่มันรู้สึกว่าเออแม้อิสระแต่ก็ไม่ได้ห่างกันแต่อยากให้กลับมาร่วมกันอีก
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่แฟนๆยังคิดถึง แล้วก็ยังยังอยากเห็นเราสองคนมีผลงานร่วมกัน
ครับ
ก็อยากบอกทุกคนว่าอนาคตมีแน่นอนค่ะฝากเป็นกำลังใจเล็กๆ
ครับ
ใช
มันยังติดตรง่ไหนอ่ะ กับงานคู่กันอะละครหรือว่า
มุกคิดว่าจริงๆคือเข้มเขาก็มีโปรเจกต์ของเขาตัวมุกก็มีโปรเจกต์ที่อาจอาจจะถ่ายหนังมันเวลามันแค่ชนแล้วมัน
ใช่ใช่ ใช่
match กันไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ
ถ้า
หรือว่ารอผู้จัดรอแม่หนิง
หนูรอทุกคนค่ะจ้างงานคู่หนูเข้ม
อ่าเออ
มุกเข้มได้เสมอ
ไม่เพราะว่ามีข่าวก่อนนี้ว่าแม่แม่หนิงจะเป็นผู้จัดให้ที่ช่องนั่นน่ะ
แม่หนิงเออ
โอ้ยหนูก็ไม่รู้แล้วแม่แม่ทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
คือตอนนี้เข้าไปดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้กำลังเป็นศิลปิน
อ๋อเอาเลยลืมลูกเหรอ
พี่หนิงเขา สายแบบยูริและรุ่นใหญ่และเขาก็จะมีแบบ
อ๋อ
แบ่งเวลาจากเราสองคนไปหาแฟนคลับ ยูริของตัวเอง
อ๋อ
ในส่วนงานในส่วนอะไรก็ต่างคนก็ต่างดูแลงานของตัวเองไปถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราอยากขอความคิดเห็นอยากขอความ ช่วยเหลือก็ก็ก็จะทักถามว่าอันนี้โอเคไหมครับแม่อันนี้ดีไหมหรือว่าเราควรที่จะดูไปก่อนหรือว่าจะทำยังไงไปก่อน
อย่างไรคนมองว่าพี่หนิงจะเป็นผู้จัดให้เราสองคน กับละครเรื่องแรกการเป็นนักอิสระ
เขาดูแลใช่ครับเขาดูแลทุกอย่างอยู่แล้วก็ก็เป็นแม่คนหนึ่งที่คอยแบบดูแลทั้งในเรื่องของการแต่งตัวภาพลักษณ์เรื่องละครเรื่องงานเรื่องส่วนตัวดูแลให้หมดเลย เพราะว่าเราเราค่อนข้างที่มันห้าปีหกปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมาความคุ้นเคยความสนิทของเรามันก็มากขึ้น พอพอพอที่จะมีอะไรที่เราช่วยเหลือหรือว่าอยากขอคำปรึกษาก็จะโทรหาเป็นสายแรกๆอะไรเงี้ย
อย่างแฟชั่นเซตล่าสุด
ฮะ
แฟชั่นเซ็ตล่าสุด
แฟชั่นเซตล่าสุดถ่ายจริงหรือว่าตัดต่อ
ถ่ายจริงฮะถ่ายจริง
ยกขาจริงเลยนะ
ถ่ายจริงครับวันนั้น ก็เกือบชั่วโมงที่ยกมุกดา
อ๋อ ความความรู้สึกวันนั้นมันเป็น
เพราะว่า
มันมันรู้สึกแบบแตกต่างมาเยอะมั้ย
ไงบ้าง
คือจริงๆแตกต่างเพราะว่าเราเราก็มองให้เป็นศิลปะแล้วเราก็คุยกับคุยกับพี่ใหญ่อามาตย์ก็ก็โชคดีที่ได้พี่ใหญ่อามาตย์มามาบีบให้แล้วก็มาสร้างศิลปะที่เราอยากจะทำร่วมกันเพื่อที่จะตอบแทน บ้านคู่เข้มมุกอะไรเงี้ยครับว่าเผื่อเขาคิดถึงจะได้แบบมีรูปมีอะไรเป็นเซตให้ให้ลงให้เขาได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
อ่าอย่างอย่าง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีเป็นจริงๆตอนนั้นถ่าย
ไอ้ท่านี้มันเป็น inspiration มาจากไหน
คืออันนี้จะมีทีมที่คิดให้อะค่ะตอนนั้นหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่มีเขาเหมือนเขาทำอะไรนะ
ใช่
ทำบอร์ดอะทำ
ใช่ใช่ใช่มีบอก
ทำภาพ
เลฟ
ตัวอย่างมาให้ดูแล้วใช่ใช่
เลฟเลน
ref ref มีมี ref อะไรใช่
อ่ะ
ใช่
ต่างเยอะมาต่างมาเพราะพอได้กลับมาอุ้มอีกทีนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต่างไม่ต่างไม่หนักไม่หนักไม่หนัก ตัวเล็กแค่นี้หนักอะไรเราไม่ไม่หนักไม่หนัก
ไม่ตอนอุ้มในละครกับตอนอุ้มถ่ายแบบมันต่างกันไง
มัน ล็อกการอุ้มมันมันมันแบบ
ยังยังไม่ได้ตอบยุ่งค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะล็อกการอุ้มมันลงตัวมันเลยแบบคือเราเขาก็ไม่ได้ทิ้งน้ำน้ำหนักทั้งหมดก็ช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยมันอยู่ในล็อกสมดุลพอดี
อ่ะ อ่ะ อ่ะอย่างมุกดาให้ความสบายใจกับ partner ในการยกเรายังไงบ้าง
คือจริงๆ คือการถ่ายแฟชั่นมันก็ คือด้วย ก็ก็แค่ขอให้เขาไม่ทำเราตกพื้นนะคะแค่
เออ
แค่แค่นั้น
เรากลัวไหม
ก็
ไหม
ถามว่ากลัวตกไหมคือเราเราไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าด้วยด้วย มันก็สามารถตกได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเสียวนิดนึงแค่นั้นแอบ
เออ เออเออ
ถาม
เสียวตกพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ถามพี่ใหญ่ไหมว่าทำไมมันต้องยากขนาดนี้ถ้า
เออถ้า
เขาบอกว่าทำทั้งทีมันต้องแตกต่าง
คือ
เออ
มันต้องปังมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้อง ต้องมีความแตกต่างคือมันต้องไม่ไม่เป็นภาพเข้มมุกที่ถ่ายแฟชั่นทั่วไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบหา reference ที่ เอ่อ อิงแบบหลายๆอย่างมามามาผสมผสานให้เราแล้วพอคนเห็นก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะ หลายๆคนน่าจะชอบ
จริงจริงๆมันมีท่าที่ยังไม่ได้ปล่อยที่ยากกว่านี้ไหม
ยากกว่านี้มั้ย
เออ
มี
เฮ้ย
ของของมุกอ่ะ
จริงเหรอยังไงมันไม่ตรงกันไหนยังไงอ่ะ
มี มี มี
ยากยากยังไงอะ
อ่ะยังไงยังไง
ใครเป็นคน
มีมี
อธิบายที่มัน
มี
อธิบาย
ยากยังไง
มีมี
อ่ะ
ในในมุมของเข้มก่อน
เซ็กซี่โอ้โหพี่เอ้ย ผู้ชายทั้งประเทศทั้งโอ้โหถ้าเกิดใครได้เห็นนะ
ทำไมมุกทำไมมันเปิดเผยไม่ได้เหรอ
โอ้ มันเป็นยังไง
ไม่ใช่พี่คือมันคือมันไม่มีแล้ว
เออ
คือคืออันเนี้ยอันนี้คือเซตคู่ที่เหลือทุกทุกอย่างก็จะมีเซตเดียวแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
อ๋อ
แต่ละเซตที่เข้มก็หมายถึงมุกคิดว่าเซตไหน
ไม่มี
มี
เอาในเซตไหนอ่ะอ่ะ
อ่ะเซตไหน
มีรอรอรอเลยเป็นเป็นเซตเซตเดียวเซตเดียวแหละครับแล้วก็
ทำไมมัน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 ทำไม
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
แสดงว่าเซตเดียวตอนเขาถ่าย
ไม่รู้ว่าต้องไปจ่ายตังค์พี่หนิงเท่าไหร่เขาถึงจะปล่อยภาพออกมา
เออ
ก็คือเซตเดียวคือหยุดคนทั้งประเทศเลย
โอ้โหพี่เอ้ย
ไม่ไม่ ไม่ใช่คือ
อ่ะมุกดามี
อยากให้เห็น
มันมีเซตไหนบ้างที่เข้มพูดมาที่รู้สึก
ไม่คือจริงๆจะมีเซตสวยงามที่อาจจะเราเราไม่เคยได้เห็นอีกอีกหนึ่งเซตเป็นเป็นลุคน่ารักน่ารักค่ะอีกอีกอีกเซตหนึ่ง
อ่า
นะ
อ่ะแล้วของเข้มเขามีไหมอ่ะ
ค่ะ
ของเข้มมีไหม
ของเข้มปล่อยไปหมดแล้ว
โอเคปล่อยไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปล่อยไปหมดแล้ว
ไม่เหลือของให้ปล่อยแล้ว
ไม่เหลือไม่เหลือแล้วเดี๋ยวเขาไปถ่ายใหม่
เออ
ไปปั้นหุ่นถ่ายใหม่ครับ
รู้สึกไงบ้างพอมันปาออกไปแล้ว feedback มันค่อนข้างที่รู้สึกว่าคิดถึงอยากกลับมาเห็นเราคู่กันอีกครั้ง
คือก็เราเราก็อย่างอย่างที่บอกค่ะเราก็ดีใจที่แฟนๆยังยังคง support เราแล้วก็เห็นเห็นไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าจะเป็นผลงานจะเป็น เอ็ม วี ละครต่างๆอะไรก็ตามเห็นแล้วหายคิดถึงยังรู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นเราสองคนอีกไปต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบยังรักกันมายาวนานขนาดนี้แล้วก็ขอให้ support เราสองคนแบบนี้ตลอดไป
แต่ก็มีดราม่าที่คนเข้าไปด่าที่พี่หนิง
เออ พี่หนิงออกมาปกป้อง
โพสต์ภาพเราออกมาบอกป้าว่าที่ปล่อยไปคนเรามันก็มีหัวใจเหมือนกัน พี่หนิงโพสต์ล่าสุดภาพไปนี้แหละแล้วมันมีคนไปดราม่าแบบว่า คือเหมือนเอากลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราปล่อยภาพอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับพี่หนิงไหม
จริงมันมันมันเห็นต่างได้ เห็นต่างได้แต่ไม่สร้างไม่สร้างความแตกแยกเลยครับก็คือจริงๆอ่ะพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันอยู่ด้วยความรักที่เราค่อนข้างที่ดูแลกันดีมากๆอยู่แล้วหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามามันมันค่อนข้างที่จะรุนแรงทั้งต่อทั้งต่อตัวมุกเองต่อเข้มเองต่อความรู้สึกของของพวกเราที่แบบเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากจะผลิตผลงานดีๆอยากให้ทุกคนได้ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของพวกเราแต่มันก็จะมีหลายส่วนที่เขาแบบ
ใช่ คือมุกคิดว่าอันนี้น่าน่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ยิงยิงยาวมาแล้วในในเรื่องของที่แบบ คืออย่างอย่างที่มุกบอกไปตั้งแต่แรกค่ะว่าอยากให้ทุกๆคน support แล้วก็เข้าใจเราในแบบที่เราสองคนเป็น partner ที่แบบดีต่อกันมากจริงๆในทุกๆอย่างที่เราต้องการให้แฟนคลับ support คือความเป็นเราทั้งคู่จริงๆผลงานไม่ว่าเราจะเล่นผลงานกับใครก็ตามคือเข้มมีสิทธิ์ที่จะเล่นกับใครก็ได้ก็อยากให้ทุกคน support เข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเหมือนตัวมุกก็เช่นกันมุกก็ยังยังที่จะต้องเล่นกับคนอื่นบ้างมีผลงานใหม่ๆร่วมกับคนอื่นบ้างก็อยากให้แฟนๆเข้าใจตรงนี้เพราะว่าบางอย่างมันก็ มันก็ต้องหยวนหยวนกัน support กันเราเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทุกๆผลงานในอนาคตเราก็ต้องแยกกันเติบโตแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ support กันตลอด
แล้วพี่หนิงว่าไงบ้างครับ หนูได้เห็นว่าที่พี่หนิงโพสต์ในเฟซ
คือ หนูว่าจริงๆแม่เขาก็แค่อยากให้ทุกๆคนเข้าใจค่ะว่าว่าว่าเราอะอยู่กันแบบเนี้ยมาตลอดประมาณ ห้าหก ปีแล้วอะแล้วแล้วแล้วเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆแล้ว support กันแบบไม่เคยห่างเลยครับแม่ก็คงอยากให้ทุกๆคนแบบเข้าใจจริงๆและและ support กัน support เราในเรื่องงานในเรื่องแบบผลงานส่วนเรื่องอื่นไม่ไม่ต้องไปมองว่ามันจะเป็นยังไง
แบบนี้พี่หนิงจะกล้าปล่อยภาพอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าโพสต์ไปก็มีคอมเมนต์แบบไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปล่อยแล้วฮะภาพคู่หมดแล้ว
เออ
คู่ภาพคู่หมดแล้วครับแต่ก็ยังมีเซตอื่นๆก็คงได้ได้ลงแหละครับ
แต่พี่หนิงไม่ได้จัดการกับพวกที่เข้ามาคอมเมนต์ในแง่ลบไหม
ที่ที่เข้าไป ตอบโต้ของในส่วนของพี่หนิงก็คงเป็นเป็นห่วงความรู้สึกของพวกพวกผมแหละครับเวลาคือบางที เอ่อแรงเขาเรียกว่าอะไรแรงกดดันเราเราอาจจะแบบไม่ได้เท่าหรือว่าอาจจะไม่ได้เท่าพี่หนิง เราก็เลยตัวเราเองก็ก็คงแบบ อยู่ภายใต้การดูแลของพี่หนิงนะครับพี่หนิงเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมควรคำพูดที่มัน อาจจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกเขาก็เข้าไปปกป้องเรา ประมาณประมาณ
แต่แม่ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมเพราะว่านานๆทีจะเห็นแม่กลับมาฟาดอะไรแบบนี้
เป็นห่วงแหละโอ้โหตอนนี้เขาเบาบางลงมากเขาแบบถ้าเกิดว่าเจอคนสู้เขาถอยเขาแบบพยายามอยู่อยู่กับอยู่กับทุกอย่างให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกวันนี้เขาเขาค่อนข้างโอเค
โอเคครับขอบคุณครับ